โอมชานติ วันนี้เป็นวันที่ 14 เดือนตุลาคม ปี 2021 วันนี้นั้นเป็นวันดาเซล่า
Dussehra.
ดาเซล่านั้นเป็นระยะเวลาของเริ่มต้นตั้งแต่ตอนเย็น 6 โมงเย็นจนถึงพรุ่งนี้
Tomorrow evening,
ตอนเย็น 6 โมงครึ่ง ดังนั้นเรามีดาเซล่า2 วัน
Dussehra,
และก็ขอ
and
ให้ทุกคนมีความสุขในวันดาเซล่าที่ทุกคนนั้นขอแสดงความยินดีและมีความปรารถนาในการ
becoming
ที่จะมีชัยชนะอยู่เหนือราวัน
and in
และเมรีในวันนี้บาบาก็ยังพูดถึงการอยู่อย่างชนะเหนือราวัน
being victorious upon.
การชนะเหนือราวัน
So
ดังนั้นเราจะฟังเมรีสาระของเมรีในวันนี้ในสาระบาบาพูดว่าลูกๆที่แสนหวาน
gain
จงได้รับชัยชนะเหนือราวันกิเลส
with the power of yoga.
ด้วยพลังของโยคะแล้วเฉลิมฉลองดาเซล่าที่แท้จริง
The question,
คำถามของเมรีในวันนี้
what is
อะไรคือการเกี่ยวข้องระหว่างรามายณะและมหาภารตะ
What does Dashera
อะไร
indicate?
ที่ดาเซล่า
There is a
บ่งชี้ถึง
connection between this
บัญชีการบ่งชี้ที่ลึกล้ำมากระหว่างรามายณะและสงครามมหาบารต ในภควคีตะด้วยเช่นกัน
which is merged.
มันหลอมอยู่ในมหาภารตะ
So there is
ดังนั้น
very deep
มีการเกี่ยวข้องอย่างลึกล้ำระหว่างทั้งสองดังนั้นอะไรคือการเกี่ยวข้องที่บาบาได้ถามคำตอบก็คือดาเซล่าก็หมายถึงตอนจบของราวัน และการหลุดพ้นของสีดา
However,
อย่างไรก็ตาม
not
ลูกนั้น
Ravana.
ไม่ได้รับการปลดปล่อยออกจากราวันโดยการเฉลิมฉลองดาเซล่า
When
เมื่อสงครามมหาบารตเกิดขึ้น
all
สีดาทั้งหลายนั้นได้รับการปลดปล่อย
the
อาณาจักรของราวันก็จบสิ้นลง
through the Maha
ผ่านสงครามมหาบารต
and
และดังนั้น
Rama,
รามายณะ
the
และมหาภารตะ
and the
และกีตะ
have a
มีการเกี่ยวข้องอย่างลึกล้ำมาก
here
ที่นี่บาบานั้นในเมรีนั้นได้อธิบายว่า
how when
เรานั้น
victorious
มาเป็นผู้ชนะได้อย่างไรเมื่อไหร่ต่อกิเลสและพร้อมกับนั้นเราก็ยังได้รับความรู้ของกีตะ เราสามารถที่จะข้ามกิเลส
complete
ไปได้อย่างสมบูรณ์
the vices from our lives,
จากชีวิตของเราแล้วต่อมาสงครามมหาบารตก็จะเกิดขึ้น
and then
และนี่แหละเมื่อ
Sita.
สีดาทั้งหลายได้รับการปลดปล่อยออกจากอาณาจักรของราวัน
So this is the
ดังนั้นนี่คือการเกี่ยวข้องระหว่างรามายณะสงครามมหาบารตและก็กีตะ
essence
สาระของเมรีในวันนี้
is
จุดแรก
Become an
จงมาเป็นมหาสมุทรแห่งความรัก
equal to the Father.
ทัดเทียมกับพ่ออย่าได้
Be speak very sweetly.
อยู่อย่างมีกำลัง
Everyone.
พูดอย่างอ่อนหวานและทำให้ทุกคนมีความสุข
Second point,
จุดที่สอง
service with your
ทำงานรับใช้ด้วยกระดูกของลูก
gain the
ให้คงความซาบซึ้งว่าลูกนั้นจะถอดร่างเก่าของลูกแล้วก็มาเป็นเจ้าชายเจ้าหญิง
you will shed Baba's
พรของพระบาสำหรับเราในวันนี้ก็คือขอให้ลูกนั้นเป็นผู้รับใช้ได้ตลอดเวลาและด้วยความรักสำหรับงานรับใช้
May you serve transform
ให้เปลี่ยนแปลงครอบครัวทางโลกของลูกให้เป็นครอบครัวพระเจ้า
family. I repeat,
ทั้งซ้ำ
be a
ขอให้ลูกนั้นเป็นผู้รับใช้ตลอดเวลาและด้วยความรักและสำหรับงานรับใช้ให้เปลี่ยนแปลง
family.
ครอบครัวทางโลกของลูกให้เป็นครอบครัวทางของพระเจ้า
A server is
หน้าที่ของผู้รับใช้ก็คือการมั่นหมายอยู่ในการทำงานรับใช้ตลอดเวลาไม่ว่ามันจะเป็นงานรับใช้ผ่านความคิดคำพูดหรือการกระทำผู้รับใช้นั้นไม่เคยพิจารณางานรับใช้ว่าแยกห่างจากตัวเขา
a server. Those who
ผู้ที่สติปัญญานั้นมีความรักที่จะทำงานรับใช้ตลอดเวลาจะเปลี่ยน
love
ครอบครัวทางโลกของเขาให้เป็นครอบครัวของพระเจ้า
a server
ผู้รับใช้นั้นจะไม่ได้พิจารณาบ้านของเขาว่าเป็นบ้านแต่จะเป็นสถานที่ทำงานรับใช้
place. The main
คุณธรรมหลักๆของผู้รับใช้ก็คือการสละละทิ้ง
those
ผู้ที่มีทัศนคติของการสละละทิ้งจะอยู่ในบ้านของเขาเช่นตัวของตัปเสียโดยที่งานรับใช้จะเกิดขึ้นได้โดยอัตโนมัติ
Slogan
คติพจน์สำหรับวันนี้ก็คือเพื่อที่จะทำสันสกาของลูกให้สูงส่ง
surrender.
ให้อุทิศจิตใจและสติปัญญาของลูกให้กับพ่อ
Repeat, in order to
เพื่อที่จะทำสันสกาของลูกให้สูงส่งจงอุทิศจิตใจและสติปัญญาของลูกให้กับพ่อ
Acha.
อัจฉะโอมชานติ